ภาพสดใส เหล่าเอเลี่ยนหน้าตาไม่น่าคบ และบรรดาปืนที่พูดได้ที่ทำให้เราปวดหัวตลอดเกม สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็อยู่กับเกมรีวิวที่ค่อนข้างนอกกระแสอยู่มากนะครับ กับเกมอย่าง High on Life High on Life นะครับ เป็นเกมแนว First Person Shooting นะครับ ที่ดำเนินเนื้อเรื่องแบบแปลกใหม่ นำเสนอในรูปแบบของภาพสีสันสดใส แต่แฝงไปด้วยตลกร้ายและก็ความรุนแรง เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ปล่อยขายมาสักพักแล้ว แต่ผมเพิ่งได้มาเล่น โดยเกมมีเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับว่าในขณะที่เราเนี่ยอยู่ในช่วงวันหยุดยาวเหล่าเอเลี่ยนก็ทำการบุกโลก โดยมีเป้าหมายคือเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นยาเสพติดรูปแบบใหม่ ในขณะที่ผู้เล่นเนี่ยครับกำลังเมากับเนื้อเรื่องนั่นเอง เราก็ได้พบกับบางอย่างรูปร่างประหลาด ก่อนที่มันจะพ่นอะไรใส่เราและทำให้เรารู้ภาษาของมัน และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการบุกยิงเอเลี่ยนของเราครับ High on Life นะครับมีแนวการเล่นแบบแนวยิงรวดเร็วนะครับ ตัวเกมมีกระสุนไม่จำกัดแต่ต้องคอยเติมกระสุนอยู่เรื่อยๆ ซึ่งจุดขายของเกมก็คือปืนรูปร่างประหลาดที่นอกจากประหลาดแล้วก็ยังพูดได้ด้วยนะครับ โดยตัวมันเองก็เป็นตัวคอยเจรจากับ NPC อีกด้วย ซึ่งเราจะได้อาวุธใหม่จากการลุยภารกิจล่าค่าหัวบอสต่างๆ และอาวุธเหล่านี้นะครับนอกจากใช้ต่อสู้แล้วก็ยังใช้แก้ puzzle อีกด้วย โดยเนื้อเรื่องนะครับจะเป็นลักษณะเส้นตรงไม่มีทางให้เลือกครับ ด้านการพัฒนาตัวละครนะครับ เกมนี้ก็คือสามารถพัฒนาปืนได้โดยการซื้ออัปเกรดจากร้านค้า ซึ่งการอัปเกรดนะครับก็รวมถึงการอัปเกรดเลือดตัวละครอีกด้วย ซึ่งจะไม่มีการเก็บตามทางเลยทุกอย่างใช้การซื้อครับ โดยเงินเนี่ยจะหาได้จากกล่องตามแผนที่เท่านั้น ซึ่งการพัฒนาตัวละครก็มีแค่นี้ครับ จึงไม่ซับซ้อนอะไร
Hey, you found something you wanted.
ด้านกราฟิกนะครับ เกมนี้กราฟิกในช่วงต้นของเกมจะมีความกระตุกในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นนะครับเกมจะไม่มีปัญหากระตุกอีก ค่อนข้างกินสเปคพอสมควรเลยด้วย แต่หากเราเปิดฟังก์ชัน DLSS นะครับ เกมก็จะลื่นขึ้นอีกมากครับ สรุปนะครับ ตัวเกมนี้นะครับผมอาจจะสรุปเร็วหน่อยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็น first person shooting ที่เป็นเส้นตรง หากไม่มีปืนพูดได้แล้วผมก็คิดว่าเกมไม่มีอะไรเลย ตัวเกมนะครับมีความตลกร้ายเต็มไปด้วยคำหยาบ คือ F เนี่ยเต็มไปหมดเลย อาจจะเพราะว่าเกมนี้ถูกสร้างขึ้นโดย Justin Roiland นะครับผู้สร้างการ์ตูนผู้ใหญ่อย่าง Rick and Morty นะครับ เพราะงั้นรีวิวทั่วไปเกมนี้ก็คือออกไป 2 ทาง ไม่ชอบก็เกลียด จากที่เล่นมานะครับสำหรับคนรู้ภาษาอังกฤษก็จะเข้าใจเกมนี้ได้ ก็อาจจะสนุกจากมุกฝืดๆนะครับ หรือไม่ก็อาจจะทรมานจากบทพูดสุดปั่นของตัวเอเลี่ยนที่คอยตามบทเราตลอดทาง ซึ่งขนาดผมนะครับที่ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษมาก ผมก็ยังปวดหัวกับบรรดาบทพูดมากมายที่ประดังเข้ามา แถมเรา skip มันก็ไม่ได้ด้วย แต่หากเรารำคาญบทพูดนะครับ เราก็มีทางเลือกอยู่ นั่นก็คือไปลดความถี่ของบทสนทนา ที่เราอาจจะเลือกปิดไปเลยก็ได้เหมือนกัน แต่พอเราลองปิดไปนะครับ เราก็จะพบว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมยิงเอเลี่ยนพูดมากธรรมดาเกมหนึ่งที่ว่าดีพอใช้เท่านั้นครับ ซึ่งเกมก็มีการนำมุกตลกเข้ามา มีมีมเข้ามาเป็นสีสันตามสถานที่ต่างๆสำหรับตรงนี้นะครับ คนไทยก็อาจจะเข้าไม่ถึง ผมเองก็ไม่เข้าใจหลายมุกเหมือนกันครับ เพราะงั้นถ้าจะให้ผมให้คะแนนเกมนี้ผมจะตัดอยู่ที่ 5/10 นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้ดี และอีกจุดที่ผมเจอกับเกมนี้นะครับ ก็คือไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีความสดใสของสีอยู่มากหรือเปล่า คือผมเล่นเกมนี้ได้แค่1ชั่วโมงครับ ต้องหยุดพัก เพราะว่ามีอาการเวียนหัวอยากอ้วกขึ้นมานะครับ ตอนแรกก็คิดว่าบังเอิญ แต่พอเล่นไป 2-3 ครั้งก็ชัวร์แล้วว่า ผมเล่นได้แค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งสำหรับเกมนี้ ทั้งนี้นะครับผมเองเนี่ยเล่นเกมอื่นอย่างเกม Doom นะครับที่ว่าเร็วมากยิงมากไวมาก ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงไม่มีปัญหา แต่เกมนี้นะครับผมเล่นแป๊บเดียวนะครับ เพราะงั้นถ้าใครเป็นคนเมาเกมแนวยิงอยู่แล้วนะครับ ข้ามดีกว่าครับ โอเคครับ แล้วผมก็ขอจบรีวิว High on Life ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ